สวัสดี เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกที่เป็นคนสุรินทร์และไม่ใช่คนสุรินทร์ที่รับชมคลิปนี้ค่ะ เป็นคลิปประชาสัมพันธ์ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ซึ่งขายทุกวันเสาร์หกโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์หรือว่าศาลากลางเก่าค่ะ ซึ่งขายผ้าไหมสำเร็จตัดสำเร็จแล้วร้านนี้นะคะ ร้านพิมพ์ทองซึ่งจะมีเสื้อสำเร็จผู้ชาย เสื้อสำเร็จผู้หญิง กระโปรงแล้วก็ผ้าถุงสำหรับขั้นที่ชี้เอานะคะ อย่างเช่นแบบนี้เลยค่ะ สำหรับเอวที่เขาทำไว้ สามสิบ สามสิบสอง หรือเป็นผ้าถุงป้ายก็มี ตัวนี้จะเป็นกางเกงโฮที่ตัดสำเร็จเป็น สามสิบ สามสิบสอง ถ้าไม่อยากไปแบบไปหาร้านตัดก็ไปร้านนี้เลย แต่ว่ามีตังก่อนนะ <laughs> นี่ค่ะ สวยมากสำหรับร้านนี้ก็คือตัดแล้วก็ราคาเบาๆ เริ่มต้นที่ สองพัน กว่าขึ้นไป เพราะว่ารวมค่าตัดแล้วก็นี่คือผ้าบูติกใช่ไหมของทางใต้ แต่เป็น อ่าเป็นไหมสวยมากตัวนี้นะคะ แต่ว่ามีไซส์จำกัดค่ะ ซึ่งมาจาก ร้านนี้เขามาไกลแต่ว่าเขามาขายประจำ ซึ่งอยากให้ทุกคนรู้ว่า ห้าสิบ ร้านค้าในตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นแม่ค้าจากหลายๆอำเภอที่มาขายรวมกันที่นี่ พี่ท่านนี้หลงรักผ้าไหมค่ะ เป็นผู้จัดการธนาคารสาขาธนาคารแห่งหนึ่ง ใส่เสื้อไหมสีดำ ไหมเปลือก แล้วก็ เอาผ้าสบายไหมมาคาดเอว แล้วก็มาตักบาตรตอนเช้าค่ะ จะมีการตักบาตรตอนเช้าทุกวันเสาร์ที่หน้าว่าการอำเภอประมาณ หกโมงสี่สิบห้าค่ะ แล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งท่านตักบาตรเสร็จแล้วท่านก็มาช้อปปิ้ง นี่คือเสื้อมีการปักแซวนะคะ เนี่ยเห็นไหมสวยเป็นคนที่หลงรักผ้าไหม หลังจากที่ตักบาตรเสร็จแล้วเขาก็จะมาเดินรอบตลาดนัดผ้าไหมกว่า ห้าสิบ ร้านค้าตามหาผ้าไหม ไหมบ้านทั้งผืน เพราะว่าพี่เขาบอกว่าหลงรักผ้าไหมเห็นแล้วใจละลาย ใครที่ชมคลิปนี้แล้วอยากเห็นอยากดูบรรยากาศสดๆแบบนี้ ขอเชิญค่ะตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์หกโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งนี่ค่ะพี่ท่านนี้สองท่านนี้สวยมากๆใส่ผ้าไหมสุรินทร์มาตักบาตรทุกวันเสาร์ค่ะ แล้วก็ได้อุดหนุนแม่ค้าเนื่องจากว่ารอบๆตลาดนัดผ้าไหมจะมี ตลาดนะคะเกษตรอินทรีย์ตลาดชุมชนอยู่สามตลาดรอบๆนี้ก็จะมีการถือของเห็นไหมหลังจากตักบาตรเสร็จแล้วตะกร้าก็จะว่างใช่ไหมก็จะมีการนำเนี่ยค่ะขนมด่างแอดมินก็เลยขอมาหนึ่งห่ออันหนึ่งอะไรหนึ่งอันแต่วันนั้นไม่ได้ทานเลยเนื่องจากว่าเอาไปวางไว้ไหนไม่รู้ค่ะก็ประชาสัมพันธ์นะคะว่าผ้าไหมสุรินทร์ใส่ได้ทุกวัยใส่ได้ทุกคนและก็อยู่ที่คนด้วยนะคะอยู่ที่ไม้แขวนเสื้อด้วยขอเชิญมาช้อปปิ้งตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์หกโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ตลอดเสาร์ตลอดปีตลอดไปราคาเบาๆกว่า ห้าสิบ ร้านค้ามาจากหลายอำเภอนี่คือแม่อ่ะไม่ใช่แม่ค้าค่ะเขาเรียกว่าผู้ที่หลงรักผ้าไหมอีกคนหนึ่งนะคะที่สวยทุกครั้งที่มา อะไรนะตักบาตรทุกวันเสาร์ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นสนใจมาเที่ยวตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะทุกคนนะ ติ้งแนวติ้งแนว